ตามรอยพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เพื่อดำรงเรื่องราวของท่านไว้ให้อนุชนได้ศึกษา พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ผู้ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพ จากองค์การยูเนสโก ในขณะจำพรรษาที่วัดปทุมวนารามนั้น พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้มอบมรดกธรรมชิ้นสำคัญไว้ คือขันธวิมุตติสมังคีธรรมะ ซึ่งเป็นธรรมบรรยายลายมือของพระอาจารย์มั่น น้อมรำลึกถึงพระคุณของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่ได้บำเพ็ญคุณประโยชน์ไว้แก่พระพุทธศาสนาและสังคมไทย ยังเป็นการเรียนรู้ประวัติ วัดปฏิบัติอันงดงาม และน้อมนำเอาหลักคำสอนมาปฏิบัติสืบต่อไป ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา